เราคงจะต้องรอและต่อสู้กันต่อไปครับพี่น้องครับ นักต่อสู้ท่านต่อไป ที่จะมาพบปะปราศัยกับพี่น้องไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นเจ้าของพื้นที่ เป็นแกนนำคนเก่งของสมุทรปราการของเรารูปร่างสูงยาวเข่าดีครับพี่น้องครับ ปรบมือต้อนรับเป็นกำลังใจให้กับวรชัยเหมะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง ชาวจังหวัดสมุทรปราการและก็พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน สวัสดีจริงๆครับ พี่น้องครับตอนประมาณบ่ายสี่โมงเย็น ผมนั้น ได้ ยืนดู เห็นรถข้างหน้า ติดมาก ผมกลัวว่าพี่น้องที่อยู่ข้างหลังๆเนี่ยที่เดินทางมาเนี่ยรถติด จะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ แต่วันนี้ หกนาฬิกาหกโมงครึ่ง พี่น้องถึงจะรถติดอย่างไร ที่จอดรถ ไม่มากเต็มที่เท่าไหร่ แต่ด้วยหัวใจที่รักประชาธิปไตยของพี่น้องจังหวัดสมุทรปราการและพี่น้องรักประชาธิปไตยก็มาถึงเวทีแห่งนี้จนได้ครับพี่น้องครับ ทำให้ผมยิ้มได้เพราะเก้าอี้หมื่นกว่าตัวครับพี่น้องครับกำลังจะเต็มพรึบหมดแล้วพี่น้อง และพื้นที่ตรงนี้ยี่สิบห้าไร่คืนนี้หนึ่งทุ่มครึ่งต้องเต็มไปด้วยพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตย เพราะขณะนี้พี่น้องครับ ถนนทุกเส้น รถมันขยับเขยื้อนไม่ได้เลย ติดแงกไปหมดครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ รอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่กำลังเดินทางอยู่ตบมือให้พี่น้องที่ติดอยู่ในรถครับพี่น้องครับ พี่น้องที่รัก จังหวัดสมุทรปราการของเรา เป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรม เจ็ดพันหกร้อย สี่สิบห้า โรงครับพี่น้อง ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ที่สุดของประเทศไทย มีนิคมอุตสาหกรรมหลายนิคมด้วยกันครับพี่น้อง รายได้ มวลรวมของจังหวัดเรา ไปหนึ่งเจ็ดแสนกว่าล้านบาทพี่น้องนี่คือรายได้มวลรวมของจังหวัดของเราเลี้ยงหล่อประเทศทั้งประเทศครับหล่อเลี้ยงประเทศ เสียเงินภาษี ให้ รัฐบาล ไปหนึ่งเป็นแสนล้านบาท วันนี้พี่น้องเห็นไหมครับว่า เราเป็นเมืองอุตสาหกรรม ขับเคลื่อนรายได้ให้ประเทศ ภาคอุตสาหกรรมนั้นเป็นภาคที่สร้างรายได้ มากที่สุดของประเทศ พี่น้องครับ รายได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศมาจากเงินตราต่างประเทศ และภาคส่วน ไม่ว่าภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรภาคการท่องเที่ยว ภาคอุตสาหกรรมคือภาคการผลิตคนปากน้ำเลี้ยงคนไทยเกือบทั้งประเทศครับเพราะเราผลิตสินค้าได้มากที่สุด นอกจากนั้นแล้วครับพี่น้อง ลูกหลานคนอีสาน ที่มาอยู่เมืองปากน้ำก็นำรายได้จากการทำงาน ทำโอ ส่งไปให้ลูกหลานพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ภาคอีสานและต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่บ้านเราเมืองปากน้ำแห่งนี้รวมหัวใจเดียวกันไม่ว่าคนที่ไหนคนเหนือคนอีสานคนใต้ก็คือคนจังหวัดสมุทรปราการเหมือนกันครับพี่น้องครับ คนที่มาอยู่ที่นี่ รักที่นี่ ถึงไม่ได้เป็นคนบ้านเกิดจังหวัดสมุทรปราการ แต่ เราเกิดในฐานะเราประกอบอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียส่งไปที่บ้านก็ถือว่าเป็นคนถิ่นปากน้ำเหมือนกันหมดทุกคนครับพี่น้อง เรานำเงินที่ได้ เอาไปพัฒนาประเทศ พี่น้องครับ สิ่งที่ผมน้อยใจอยู่อย่างเดียว รายได้ ของเมืองอุตสาหกรรมนั้น พี่น้องครับคนมีรายได้ก็จริง แต่ สภาพชีวิตความเป็นอยู่นั้นต้องเจอกับมลภาวะสิ่งแวดล้อมบ้านเราพี่น้องครับ ก็คือน้ำเน่าน้ำเสียควันพิษ คนปากน้ำต้องรับกับมลภาวะเสียสละเพื่อดูแลคนทั้งประเทศต้องตบมือให้คนปากน้ำเลยครับวันนี้ นี่คือหัวใจของคนปากน้ำ รายได้เข้าจังหวัดเรา พี่น้องทราบไหมครับว่า ปีหนึ่งของอบจ สองพัน กว่าล้านบาท อบตแต่ละอบต ประมาณไม่เกินสามร้อยบาท อบตที่เทศบาลที่เยอะคือเทศบาลบางปูห้าร้อยกว่าล้านบาท ถ้าเทียบกับรายได้ของจังหวัดเรา แล้วเอาคืนกลับมาให้บ้านเรามันจิ๊บจ้อยนิดเดียวเองครับพี่น้องครับ ผมเข้าไปในสภา เคยพูดปัญหานี้ในสภา พี่น้องครับ เราต้องต่อสู้ ทำอย่างไรจึงเอาเงินภาษีของเรากลับมาพัฒนาดูแลคนปากน้ำครับนี่คือสิ่งที่จะต้องทำพี่น้อง เราจะทำอย่างไร เอาเงินภาษีของเราที่เราเสียให้รัฐบาล มาดูแลสุขภาพพลานามัยและชีวิตของคนบ้านเรา เพราะเราจะต้องเจอโรคภัยไข้เจ็บมากมายก่ายกอง โรคหืดหอบโรคทางเดินหาจะหายใจโรคมะเร็ง พี่น้องผู้ใช้แรงงาน จะต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ทุกวันทุกวันชั่วนาตาปีเกือบทั้งชีวิต เพราะฉะนั้น รายได้ดีครับพี่น้องแต่คุณภาพชีวิตมันต่ำ เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนใช่ไหมครับพี่น้องครับ นี่คือความห่วงใย จากใจของผม ที่เข้าไปทำหน้าที่ในสภาแทนพี่น้องประชาชนจังหวัดสมุทรปราการ พี่น้องครับ วันนี้ ผมออกมาต่อสู้ ร่วมกับผู้รักประชาธิปไตยทั้งหลาย เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวปากน้ำคนหนึ่ง ที่ยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ต่อสู้เพื่อกิตติยศเกียรติยศและศักดิ์ศรีของคนบ้านเราเมืองปากน้ำครับพี่น้องครับยืนหยัดตลอดเวลา และผมมั่นใจครับว่า เราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ทำให้เมืองปากน้ำ เป็นเมืองน่าอยู่ รายได้เรามี แต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำ ก็คือทำอย่างไรจึงจะให้มีสนามกีฬาสวนพักผ่อนหย่อนใจเพื่อฟอกปอดให้มันสะอาดหมดจากมลภาวะมลพิษต่างๆเราจะทำยังไงจึงจะแก้ปัญหามลพิษให้คนปากน้ำหายใจอย่างเต็มปอดครับพี่น้องครับนี่คือหัวใจของพวกเรา พี่น้องครับ วันนี้ภาคอุตสาหกรรมของบ้านเรา ซึ่งเป็นตัวหล่อเลี้ยง คนปากน้ำ เป็นตัวหล่อเลี้ยง คนทั้งประเทศ สร้างรายได้ให้คนจน พี่น้องมาจากต่างจังหวัด มาทำงานบ้านเรา แต่วันนี้พี่น้องครับ ความเชื่อมั่น ของภาคอุตสาหกรรมได้ลดลงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น ทำให้รายได้ของคนปากน้ำลดลงไปด้วย เราเคยได้เดือนหนึ่งหมื่นห้าถึงสองหมื่นเพราะเรามีโอ เราทำงานนอกเวลา ในเมื่อความเชื่อมั่นในภาคอุตสาหกรรมมันลดลง คนสั่งของในประเทศเราสั่งสินค้า ก็ชะลอ รายได้พวกเราเป็นผู้ใช้แรงงานก็ชะลอได้ได้น้อยลงครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นวันนี้เนื่องจากนายสุเทพเทือกสุบรรณ มันชุมนุมยืดเยื้อยาวนานทำให้เศรษฐกิจเมืองปากน้ำแย่ลงเพราะสุเทพเทือกสุบรรณมันชุมนุมยาวเกินไปใช่ไหมครับพี่น้องครับ ทำให้ความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมมันตกต่ำลงไป นี่คือรายได้ของพวกเรา ที่เกิดจากการชุมนุมของนายสุเทพ ประเด็นที่สองครับพี่น้อง ปากน้ำบ้านเรานั้น เป็นเมืองศูนย์กลางของคมนาคม เรือเดิน ต่างประเทศขนถ่ายสินค้า ผ่านจังหวัดสมุทรปราการ ผ่านปากน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากอ่าว แล้วมาขึ้นที่ท่าเรือ ที่เมืองปากน้ำ มีอยู่หลายท่าเรือ เป็นศูนย์กลางการบินที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เราถือว่าปากน้ำบ้านเราเป็นเมืองหน้าด่านของอาเซียน เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของอาเซียนใครมาเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านต้องผ่านปากน้ำบ้านเรานี่คือ เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของการพนาคม เพราะฉะนั้นปากน้ำเป็นเมืองที่สำคัญเป็นเมืองยุทธศาสตร์เป็นเมืองหน้าด่านของประเทศครับนี่คือเมืองปากน้ำบ้านเราศรีวิไลขนาดไหนดูเอาสิครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรา ในฐานะคนปากน้ำ จะต้องออกมายืนหยัด ต่อสู้กับอำนาจนอกระบบ อำนาจเผด็จการอำนาจเถื่อนและจะตั้งรัฐบาลเถื่อนและนายกเถื่อน ซึ่งภายใต้การนำของสุเทพเทือกสุบรรณ มีผลกระทบต่อภาคการท่องเที่ยว สนามบินสุวรรณภูมิพี่น้องครับ ใน ยุคที่ เราเป็นรัฐบาล พี่น้องครับผู้โดยสารวันหนึ่งไม่ปีหนึ่งนะครับสี่สิบแปดล้านคน วันนี้หดหายเหลือไม่ถึงสี่สิบล้านคนครับพี่น้อง นี่คือการท่องเที่ยวชะลอตัว รายได้ภาคการท่องเที่ยวเป็นรายได้ที่ทำเงินทำกำไรให้คนไทยมากที่สุดครับพี่น้อง แต่วันนี้ ภาคอุตสาหกรรมซบเซาภาคการท่องเที่ยวซบเซาแล้วประเทศจะเดินไปข้างหน้าได้อย่างไร สำคัญอีก อาชีพหนึ่ง คือชาวนา กับผู้ใช้แรงงานผมพูดไปแล้ววันนี้ไม่มีโอถึงรัฐบาลจะให้สามร้อยบาทไม่พอใช้ เพราะความเชื่อมั่นมันลดลง ชาวนา พี่น้องครับ เราต้องยกระดับรายได้ของชาวนา ก็คือ ชาวนาพี่น้องพ่อแม่ลูกหลานของพี่น้องเราเมืองปากน้ำนี่แหละครับที่มาทำงานที่นี่ ยกระดับโดยการรับจำนำข้าว เกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นคือยกระดับรายได้ของคนจน รัฐบาลต้องการแก้ปัญหาในสิ่งนี้ พี่น้องลองคิดดูสิครับการรับจำนำข้าว หมื่นห้าพัน ชาวนามีรายได้ เขาก็ซื้อสินค้าที่ผลิตใน จังหวัดสมุทรปราการบ้านเรา แล้วเอาไปใช้จ่ายใช้สอย กำลังผลิตบ้านเราก็สามารถลูกหลานของเราทำงานได้ครับพี่น้องครับมันมีผลต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นพอสุเทพเทือกสุบรรณ นำม็อบไปปิด สถาบันการเงินธกสแบงก์ออมสิน การรับจำนำข้าวก็ชะงักหมดพี่น้องครับ พี่น้องชาวนา ไม่สามารถมีเงินจ่าย แล้วนายสุเทพ ไปทำอย่างนี้ ก็ไปบอกว่ารัฐบาลโกงชาวนามันหน้าด้านที่สุดหาเสียงกับชาวนาอีกครับพี่น้องครับ ทั้งทั้งที่ ชาวนา ไม่ได้เงินเพราะม็อบสุเทพไปปิดแบงค์ไปขับเคลื่อนไม่ให้ธกสจ่ายเงิน ในโครงการรับจำนำข้าวครับพี่น้องครับ รัฐบาลเริ่มโครงการ เขาไม่มีเงินในกระเป๋า ไม่มีเงินติดกระเป๋า เพราะฉะนั้นเขาใช้ยุทธวิธีที่เอาเงินของแบงค์ ไปจ่ายให้ชาวนากร หลังจากฤดูเกี่ยวข้าวชาวนาเอาเงิน เอาข้าวไปจำนำ รัฐบาล ก็เอาเงินธกสไปจ่ายให้ชาวนา รัฐบาลเอาข้าวมาเอามาสีแล้วเอาไปขายพี่น้องครับ ขายเสร็จก็เอาเงินไปคืนธกสพร้อมทั้งดอกเบี้ย ชาวนาก็ได้เงินมาครับ เริ่มต้นในการทำโครงการปีแรกชาวนาก็ได้เงินครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาอะไรเลย แม้แต่นิดเดียว ชาวนาปลูกข้าวนาปี นาปรังปีละสองครั้งได้ทุกปี ปีที่สองก็สองครั้งได้ทุกฤดูเกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับไม่มีปัญหาเรื่องนโยบายไม่มีปัญหาเรื่องเงินเลยแม้แต่นิดเดียวพอสุเทพเทือกสุบรรณมาชุมนุมชาวนาไม่ได้เงินแล้วมึงยังหน้าด้านบอกว่ารัฐบาลจะโกงอีกหรือยังไงวะสุเทพเทือกสุบรรณ มันหน้าด้านกันจริงๆครับพี่น้อง ถ้านโยบายของรัฐบาลทำไม่ได้ รัฐบาลไม่สามารถเดินหน้าจำนำและเอาเงินไปให้ชาวนาได้ถึงสองฤดูเกี่ยวข้าวต่อปี สองปีสองปีครึ่งก็ห้าฤดูกาลครับพี่น้อง นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลนี้พูดจริงไม่ได้โกงประชาชนแต่ที่ไม่ได้เงินชาวนาเพราะว่าสุเทพเทือกสุบรรณชุมนุมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ นี่คือรายได้ความยากลำบากของพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้น พี่น้องครับ ประเทศ ประสบวิกฤต สึนามิที่ยิ่งใหญ่คนตายเป็นหมื่นคน เสียหาย ไม่ต่ำกว่า ห้าแสนล้านบาทหรือไม่ถึงครับพี่น้อง แต่การชุมนุมของสุเทพที่ยืดเยื้อมีผลต่อคนไทยทุกคนมีผลต่อทุกอาชีพของคนไทยมีผลต่อรายได้ของพี่น้องทุกคนมีผลต่อรายได้มวลรวมมีผลต่อการเก็บภาษีของรัฐบาลมีผลต่อการพัฒนาประเทศของรัฐบาล เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การขับเคลื่อนที่เราออกมาต่อสู้นั้น เป็นการขับเคลื่อนเพื่อรักษา สิทธิอำนาจอธิปไตยของพวกเรา นอกจากนั้นแล้ว เราต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนมีรายได้เหมือนเดิม ไม่ต้องลำบากยากแค้น ผ่อนรถก็ติดขัด คนก็จนลงทุกวันพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ เรายอมไม่ได้ที่ให้สุเทพเทือกสุบรรณมันยึดประเทศไทย เรายอมไม่ได้ที่ให้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ออกมาสร้างภาพดูดีเดินสายเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองในการที่จะออกมาเขียนพิมพ์เขียวปฏิรูปพี่น้องครับแต่พิมพ์เขียวนั้นก็คือการชุมนุมของสุเทพกปปสต้องการยังไงพิมพ์เขียวก็ออกมาอย่างนั้นแต่สุเทพทำเอาให้สวยหรูภาพให้มันสวยนี่คือความความเก่งกาจของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในการสร้างภาพให้ดูดีให้มองแล้วสร้างความชอบธรรม นี่คือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ ด้านหนึ่ง ใช้องค์กรอิสระขับเคลื่อน เพื่อล้มล้างรัฐบาล ใช้ศาลรัฐธรรมนูญ ใช้ปปช นี่คือม้าตัวหนึ่ง ของอำมาตย์ที่กำลังขับเคลื่อน ม้าสุเทพ เดินอีกทางหนึ่ง ม้าอภิสิทธิ์เดินอีกทางหนึ่ง มาสว ลากตั้งเดินอีกทางหนึ่งแต่รวมศูนย์คือล้มระบบประชาธิปไตยพี่น้องไม่ยอมให้มีการเลือกตั้ง พี่น้องจะยอมได้หรือครับ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนเป็นของพวกเรา ปล่อยให้เก๊งการเมืองโจรการเมืองมาปล้นอำนาจและไปตั้งรัฐบาลแล้วข้าวบริหารงบประมาณแผ่นดินภาษีของพี่น้องประชาชนมันปล้นไปเท่าไหร่เราไม่มีสิทธิ์รู้เพราะไม่มีสสในสภาที่จะฉีกหน้ามันว่ามันโกงใช่ไหมพี่น้อง ถ้ามีสสในสภามันโกงไม่ได้เพราะเราจะตั้งกระทู้บอกว่าเฮ้ยมึงอย่าโกงนะเว้ยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณเหมือนกับโรงพักพี่น้องครับเหลือแต่ตออย่างนั้นไง นี่คือสิ่งที่เราออกมาต่อสู้เรียกร้องและอำนาจอธิปไตยต้อง เป็นของประชาชนมอบให้ใคร ต้องพี่น้องใส่บัตรเลือกตั้งมา เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับ เวลาเหลือไหม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ วันนี้พี่น้องชาวปากน้ำครับ เราถือว่า พวกเรามากันวันนี้ เป็นพลังที่บริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ค่าหัว ไม่มีค่ารถนี่คือพลังประชาธิปไตยที่แท้จริงของพี่น้องคนเสื้อแดง พลังที่รักชาติ รักอธิปไตยมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นและก็เพิ่มขึ้นและก็เพิ่มขึ้น ใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับ ผมต้องขอบคุณพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยชาวปากน้ำและพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกคน ที่แสดงพลังอันบริสุทธิ์ให้เห็นว่า วันนี้คนไทยต้องการอย่างไร คนไทยต้องการอะไร ผมนั้นจะยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนไปจนถึงที่สุดไปจนได้ประชาธิปไตยเราจะไม่ทิ้งกันพี่น้องครับยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชนยืนหยัดเคียงข้างต่อสู้ผู้กดขี่ร่วมกันนะครับพี่น้องครับขอบคุณนะครับ